เนื้อหมูนะ
ไม่ปรุงก็ต้องชิมน้ำด้วยดิ
เบรกแบบหัวทิ่ม และนี่ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล
ทำอะไรคะ
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
ทำอะไรคะ
ถ่ายคลิป สวยมาก
Haiii Diary
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HAII Diary นะครับ วันนี้ครับอยู่กับ High ไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวนั่นเองก็คือเราจะไปเที่ยวแลนด์มาร์คของจังหวัดนครนายกดีกว่า ใครอยากรู้ว่าไปที่ไหนต้องติดตามนะครับ ติดตามต่อนะครับ อย่าเพิ่ง skip หรือว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปนะฮะ ดูคลิปนี้กันไปยาวๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางอยู่นะครับขับรถอยู่ในช่วงของลำลูกกานครนายกเนี่ยแหละ เพราะว่ามันใกล้กรุงเทพด้วย ผมรู้สึกว่าไม่อยากขับไปไกล แล้วก็อยากใช้เวลาแบบเช้าเย็นกลับก็ไปได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ไหนนะฮะ และที่สำคัญก็คือทริปนี้นะฮะผมหางานอดิเรกให้ตัวเองด้วยช่วงนี้คือแบบผมบ้าวาดรูปมากเลย ชอบวาดรูปชอบวาดรูป landscape นู่นนี่นั่น วาดรูปมันเป็นอะไรที่มันเหมือนเราเก็บภาพความทรงจำได้ดีมากกว่าถ่ายรูปเนาะจริงๆถ่ายรูปก็ดีเหมือนกันแหละ แต่พอวาดรูปอะเราได้ใช้ฝีมือเราได้ใช้ skill ในการแบบตั้งใจในการแบบลงมือทำนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าวาดรูปเป็นอะไรที่ตอนนี้อินมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผมจะวาดรูปอะไร เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวด้วยใช่ไหม แล้วก็พาไปกินด้วยต้องติดตามนะว่าจะพาไปกินร้านไหน พาไปกินอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปกินน้ำก่อน หาน้ำดื่มอะไรอร่อยๆมากินกันนะฮะ ไปกันดีกว่าครับ ไปเลย ได้แล้วครับทุกคนครับ กาแฟหอมเลย อร่อย กาแฟกลางๆ แล้วก็กลิ่น flavor ของตัวบลูเบอรี่อ่ะชัดมาก แต่คาราเมลไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ คาราเมลมันจะเป็นกลิ่นปลายๆเลยเวลากินอ่ะ ถือว่าดีเลยครับ แล้วราคาเขาดีด้วย บอกเลยว่าใครมาแถวนครนายกนะฮะ แวะองครักษ์สักแป๊บหนึ่งแวะมาร้านนี้นะ เด็ดบอกเลยกาแฟ นี่นะครับทุกคนครับครีเอทีฟช่องผมนะครับ คุณวาดฟ้า ครีเอทีฟรู้ไหมครับว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไร
นิยามของผมนะครับครีเอทีฟนะครับ เราแบ่งออกเป็น 3 พยางค์เคลียร์แปลว่าเรียบร้อย เคลียร์งานเรียบร้อยสะอาดแบบนี้ A แปลว่าเกรด A ที่ 1 number one ส่วนทีฟเนี่ย ทำงานให้เสร็จดิ งานมันถึงเดินไงครับครีเอทีฟเนี่ยนะครับ meaning ความหมายของผมนะครับ แนะนำเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาร้านพี่เขานะครับ แนะนำเลยกาแฟดีอร่อย แล้วก็บรรยากาศดีนะฮะน่ามามากๆ ใครมาเส้นนครนายกหรือมาเที่ยวนครนายกก็แวะได้ลุยกันต่อดีกว่านะฮะกินกาแฟเสร็จเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อนะฮะจะเป็นร้านไหนก็ติดตาม ไปกัน สดชื่น อย่าดมเข้าได้นะครับ นี่เป็นไงล่ะ เอาล่ะตอนนี้ทุกคนนะครับ ผมอยู่ที่ร้านต้มเลือดหมูสามสาวนะครับ ก็อยู่เส้นทางระหว่างที่เราจะไปจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยแหละก็คืออยู่ในเส้นนครนายกนะครับ นี่เลยอาหารที่นี่คือนอกจากต้มเลือดหมูเนี่ยเขามีหลายอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นติ่มซำนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่หมูสะเต๊ะนะฮะนี่อันนี้ข้างๆก็จะเป็นเย็นตาโฟ เกาเหลาน้ำใสหน้าตาก็ดูแบบน่าทานมาก คือเขาให้เครื่องเยอะมากนะเอาจริงๆอันนี้แบบชิมแบบเราลองไม่ปรุงกันก่อน เนื้อหมูนะ
ไม่ปรุงก็ต้องชิมน้ำด้วยดิ
เบรกแบบหัวทิ่ม
ขอชิมน้ำหน่อยชิมน้ำหน่อย
ยังไม่ได้กินเลยมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วว่ะ
ซดน้ำซุปแบบคนจีนเนี่ย
นี่คนไทยนี่คนจีน อร่อยเลยน้ำซุปมันเจ้มจนมากๆครับคือเอาจริงๆผมเป็นคนแบบไม่ได้ถนัดกินนะแต่ถือว่าต้มเลือดหมูอ่ะหากินยากนะถ้าเกิดกรุงเทพรสชาติอย่างเงี้ยคือเข้มข้นเข้มข้นแล้วคือเรียกว่ามันกลมกล่อมดีกว่าทีเด็ดผมลืมบอกทุกคนไปครับร้านนี้เลยต้มเลือดหมูทีเด็ดก็ต้องเป็นเลือดของเขาครับตอนแรกผมยังไม่ได้กินแต่เมื่อกี้ผมได้กินไปใช่ปะแต่ผมจะบอกว่าเลือดของเขาเนี่ยเหมือนพุดดิ้งเลยอ่ะมันแบบ เด้ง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  แล้วไม่คาวครับที่ประเด็นคือสำคัญไม่คาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื้อของเขาคือกัดแล้วมันแบบเหมือนละลายในปากอ่ะปกติผมไม่กินเลือดนะแต่ร้านนี้ผมกินเพราะว่าของดีเด็ดจริงอร่อยด้วย
ไม่จิ้มเหรอ
ลองแบบจิ้มก่อน หมูอร่อยนุ่มจะลองแบบจิ้มดู
พอจิ้มแล้วเป็นไง
อร่อย ไม่จิ้มก็อร่อยจิ้มก็อร่อย ดี เกี๊ยวเขาบางๆดีครับไม่หนามาก แล้วก็ไอตัวหมูอ่ะ หมูจริงๆนะไม่มีแป้งเลยแล้วนี่เขามีชุดชาให้ด้วยนะสั่งติ่มซำแล้วเขาให้ชุดชามาอีก ดีเลยอ่ะถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนครนายกอ่ะแวะมากินได้ต้มเลือดหมูสามสาวแต่ตอนเนี้ยยังหาสามสาวไม่เจอเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาเอาทางข้างหน้าเอา และนี่ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล
ทำอะไรคะ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ทำอะไรคะ
ถ่ายคลิป มันคือการเที่ยวแบบว่ากลัวดำครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วขุนด่านปราการชลเขื่อนขุนด่านปราการชลโอ้โหอากาศดีมากโอ้โห เฮ้ยแต่คนเล่นข้างล่างเยอะมากนะดูดิดูเขาแบบว่ามีความสุขอะดูเขาแบบเย็นสบายแต่พอตัดมาที่เราปุ๊บก็คือทาครีมก่อนเลยเรามาจุดหมายปลายทางแล้วใช่ไหมแต่ว่าไฮไลท์จริงๆอะเราอยู่ข้างบนคือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขื่อนใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะพาไปที่จุด unseen ของเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ แต่ยังจะไม่บอกนะว่ามันคือที่ไหนบอกเลยว่าธรรมชาติสวยงามมากๆที่ผมจะพาทุกคนไปนะแต่นี่ก็ถือว่าสวยละแต่เนี่ยคือฝีมือมนุษย์ไงแต่ที่ผมไปคือธรรมชาติสร้าง ที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกัน เฮ้ยโหสวยมาก สวยจริงๆสวยจริงๆจัดฟูเลยสวยจริงๆอันนี้คืออะไรเจ้าพ่อขุนด่านวายเอาเลิกเอาชัยหน่อยอันนี้จริงๆแล้วว่าข้างหน้าเราอ่ะมันเป็นที่ test รถนะครับทุกคนเพราะว่ามันอันเนี้ย1 quarter mile เขาอ่ะให้รถกอล์ฟเรามาเพื่อที่จะ test รถ ไม่มีเลยไม่มีเลย เอาจริงว่าเราได้รถกอล์ฟมาตอนแรกผมขับไปก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ตอนนี้เพิ่งสังเกตว่าเฮ้ยพวงมาลัยตอนนี้ผมตรงนะแต่ดูนี่ดิ <laughs> พอผมจะมองซ้ายมองกระจกซ้ายดูดิ โอเค ไม่อะไรเลยแต่ว่ารถเขาขับได้มันก็จะเวอร์ๆหน่อยครับทุกคนครับ
สำหรับรถกอล์ฟที่เราใช้เข้าไปเที่ยวในเขื่อนขุนด่านปราการชล จะมีราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ 400 บาทนะครับ สามารถไปเช่าได้ที่จุดบริการของเขื่อนขุนด่านปราการชลได้เลย
ถึงแล้วทุกคนอันนี้ก็คือจุดสุดทางของเขื่อนนะไปกันดีกว่าครับ นี่ตอนนี้ผมก็อยู่บนเขื่อนขุนด่านปราการชลเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆสูงมากเนี่ยถ้าเกิดมองลงไปก็คือสูงมากๆเสียวเลยอ่ะแล้วก็จะเห็นแบบบรรยากาศรอบๆของเขื่อนนะครับเรามองลงไปก็จะเป็นบ้านชาวบ้านหรือว่าบริเวณอำเภอเนี้ยเขาเรียกว่าน่าจะเป็นอำเภอท่าด่านนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่ามีอะไรนะครับในเขื่อนนี้นะฮะไปกันนะฮะ บอกว่าประสบการณ์ก็ควรต้องมีนะในชีวิตอ่ะ เกิดมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองทำอะไรที่มันไม่เคยทำ นะฮะ life coach ป่ะ พูดโคตร life coach เลย ตอนนี้นะครับเราจะไปกันที่เขาช่องลมนะครับ จริงๆเขื่อนเนี้ยคือเขาจะเก็บน้ำเนี่ยให้ชาวบ้านเก็บน้ำช่วงหน้าฝนเอามาใช้หน้าแล้งให้ชาวบ้านราษฎรที่เนี่ยเขาได้ใช้กัน ตอนนี้นะครับผมจากเป็นนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราอยู่ถึงจุดแรกนะ ถ้าทุกคนได้เห็นเมื่อกี้ก็คือเป็นจุดที่เป็นต้นน้ำนะครับของเขื่อนนะครับ ก็คือตรงเข้าไปอีกจะเป็นน้ำตกเหวนรกแล้วก็สองฝั่งเขาบอกว่าถ้าช่วงแบบ high season อ่ะจะเป็นช่วงแบบทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยลงไปเดินได้ แต่ช่วงนี้คือมันช่วงแล้งมันก็เลยทำให้แบบมีดินมีโคลนแล้วมันก็เรือมาถึงได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่ 2 ต่อมีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเขาช่องลมแล้ว ไปดีกว่าเรือเขาติดแล้วเสียงดังไม่ได้ยินแล้วตอนนี้
และในส่วนของการนั่งเรือเข้าไปที่เขาช่องลมนั้น จะมีอยู่ 2 วิธีครับ วิธีที่ 1 จะเป็นการแชร์เรือกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆ ซึ่งลำหนึ่งจะนั่งได้ทั้งหมด 8 คน ราคาจะอยู่ที่ 200 บาทต่อคน และต้องรอให้นักท่องเที่ยวเต็มลำถึงจะออกเรือได้ วิธีที่ 2 ถ้าอยากไปแบบ private ก็สามารถเหมาลำเรือได้เลยในราคา 1,500 บาท ซึ่งวันนี้ครับไฮจะไปแบบแชร์เรือกับคนอื่นครับ
เพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมก็ลงเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอยู่ภายในเขาช่องลมนะครับเป็นจุดเช็คอินที่2นะครับของบริเวณเขื่อนนะฮะ สวยมาก <laughs> อยากให้ทุกคนได้เห็นแบบว่ากับตาตัวเองนะครับเกือบลงไปคุยกับดินแล้วเมื่อกี้โอ้โห คือของจริงคือของแท้นะฮะตะการตามากเลย ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ทางเดินเราก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง
ไปเลย
ได้ไหม
ไปได้ ไปได้จริงๆ
จะดูว่าไปได้จริงเปล่า
ก็อย่ามาถ่ายกดดัน ไป
ไปดิ
ก็ไปดิ
ผมถ่ายผมเอง
ก็ถ่ายดิเดินไปดิ
เออ นี่ครับ นี่
ตรงนั้นแบบสไลด์ถ่าย
ฮะ
มันไปได้แต่มันอย่ามากดดันดิ
ก็ไป เนี่ย ทุกคนครับสิ่งที่ผมรอมาทั้งวันนะครับตอนนี้ครับผมถึงแล้วนี่เลยเขาช่องลม แต่ว่ามันอาจจะแบบยังไม่สวยเท่าที่ควรนะเพราะว่ามันยังไม่ใช่หน้าฤดูที่หน้าน้ำเขามานะฮะก็จะเห็นเป็น แก่งของน้ำตกลงมาไหลลงมานะครับแต่ตอนนี้พื้นมันก็จะแตกๆหน่อยต้นไม้อาจจะไม่ได้เขียวมากแต่ก็ถือว่าโหในชีวิตผมถือว่าทำสำเร็จละแลนด์มาร์คนี้นะครับแนะนำนะครับใครอยากมามาเลยเพราะว่ามันมาได้ตลอดทั้งปีนะครับมันจะมีความสวยของแต่ละหน้าไม่เหมือนกันอย่างหน้านี้หน้าแล้งมันจะสวยอีกแบบนึงหน้าฝนจะสวยอีกแบบนึงนะครับผมถือว่ามันเป็นเสน่ห์ของธรรมชาติ นี่เพื่อนๆครับผมก็ถึงแลนด์มาร์คแล้วนะครับตอนนี้อยู่เขาช่องลมใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปครับผมอยากจะมาวาดรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะแบบไหนๆมาที่นี่แล้วแล้วเป็นสิ่งที่แบบตอนนี้เป็นงานอดิเรกของผมนั่นแหละนี่เลยผมก็เตรียมมาเป็นการวาดรูปเป็นสีน้ำนะเตรียมมาเป็น2ขนาดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์สีนี่เลยถามว่าลำบากไหม <laughs> ลำบากแต่คือมันทำแล้วไม่มีความสุขไงก็อยากทำไงอีกอย่างหนึ่งครับผมก็เลยไหนๆมาที่นี่แล้วอยากจะวาดเป็นสัก2รูปนะครับรูปหนึ่งผมจะเก็บไว้เองอีกรูปหนึ่งเนี่ยผมจะเล่นเกมเล่นเกมก็คือใครเนี่ยที่แบบมาคอมเมนต์หรือว่ามากดไลค์ใน Facebook หรือว่าใน IG นะครับหรือว่าใน TikTok นะครับจะแรนดอมนะครับสุ่มนะครับผู้โชคดี1ท่านนะครับก็จะได้รูปที่ผมวาดที่นี่ไปเลยนะครับ1รูปนะครับ
กติกาในการเล่นเกมเพื่อชิงรางวัลเป็นรูปที่ไฮวาดนะครับ ง่ายมากๆ กดไลค์กดแชร์ทุกๆ แพลตฟอร์มของ HAII Diary ครับ ไม่ว่าจะเป็น IG HAII Diary TikTok HAII Diary Facebook HAII Diary และที่สำคัญเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube HAII Diary ครับ พร้อมเข้ามาคอมเมนต์ครับ ใต้โพสต์ถึงความรู้สึกครั้งแรกที่เจอไฮใครคอมเมนต์โดนใจไฮนะครับ ก็รับไปเลยครับ ภาพวาดสวยๆฝีมือของไฮครับ ชิ้นเดียวในโลกมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับไฮรออยู่ บางทีเนี่ยความสุขของคนเราอาจจะมีแค่ได้ทำสิ่งที่ชอบ ได้อยู่ที่สถานที่ที่ชอบ ได้ออกไปเห็นโลกใบใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็น เพื่อเติมเต็ม passion ในการใช้ชีวิตต่อไปก็เท่านั้นเองครับ
มาอย่างผง
กับยาน
กับอย่างเทพบุตร อุ้ย เสด้วย เอาแล้วล่ะครับเพื่อนๆครับทริปนี้นะครับสนุกมากๆเลยก็คือได้กินของอร่อยกาแฟก็อร่อยนะครับแถมเที่ยวก็สนุกอีกต่างหากนะครับวันนี้มาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับทริปนี้สนุกมากๆเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับทริปหน้านะครับ HAII Diary นะครับแล้วก็ Hi ไปไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวดูทริปหน้าว่าจะไปไหนนะครับฝากติดตามด้วยทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
HAII Diary